นี่ครับ พระบูชา ขนาด ห้าจุดเก้า นิ้ว ได้โบแดงมาแล้ว เข้าสู่ลานประกวด พระท้องถิ่นนครสวรรค์ โคตรสวยเลยนะองค์นี้ ด้านล่างเป็น อุดมวลสารมีอุ้มทรัพย์ด้วยนะ เหมือนหลวงปู่มากนะครับยิ้มรอยยิ้ม หลวงพ่อชอุ้มนะ สวยนะ แบบ อนุญาต โอ้ย
เฮ้ย โทรศัพท์เกือบรั่ว
ของดี ของดังชอบแบบไหนเก็บแบบนั้นนะครับ ท่านเจ้าคุณชอุ้มนะครับ นี่ครับ เหมือนกว่านี้ต้องไปที่วัดนะครับ หนึ่งโบแดง ของปีหกเจ็ด ชอบอุ้มเงินถามได้นะ อุ้มเงินเราก็มีนะ นี่ครับ มีแบ่งปันให้นะสายหลวงพ่อชุบนะครับ เจริญพงเจริญพร วาระนะครับพระวาระก็มีนะ ใครชอบ ทักมานะครับ จะเป็นเจริญพรหรือจะเป็นเจ้าสัวจะเป็นเนื้อเงิน หลวงพ่อชอุ้มหลวงพ่อพัดนะครับ มีแบ่งให้นะ ไฟส่องมาโคตรสวยเลยหน้าพ่อ เหมือนอุ้มทอง
ว่าบินเธอฉันยังไม่ได้ลงเหรอ
พ่อชอุ้มกระตัดสารโลครับ เงินเงิน มีดไม่เหลือละ
อะไรอ่ะ
มีดหลวงปู่อ่ะ
มีเล่มใหญ่แต่แพงอ่ะไม่ได้สี่พันก็ไม่ขายเป็นเลขเลขเบิ้ล
อืม เจริญเพลินตอกวัดยังมีนะ ถ้าอยากได้นะครับ เออ นี่ครับ ถวายวัดนะครับ หกร้อยเก้าสิบเก้าองค์ หลังแบบนะครับ เหรียญละห้าร้อยนะครับ ที่วัด ใครไม่อยากไปวัดก็ ขอค่าส่งนะ ค่าส่งหกสิบบาท ราคาวัดเลย เดินพรทองระฆังหลังแบบนะครับ ที่วัดขายเหรียญละห้าร้อยเอาไปราคาเดียวกันแต่ขอค่าเดินทางหกสิบบาท ถือว่าเป็นสะพานบุญให้วัดนะครับ อยากได้รุ่นนี้นะเจริญพรบอลเจริญพรหลังแบบนะครับ ห้าร้อยหกสิบ นี่ครับมี อันนี้ถวายวัด
ขายเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยหกสิบหรือหกร้อยห้าสิบวะจำไม่ได้ละ
อันไหน ของวัดอะหกร้อยห้าสิบ
อ๋อหกร้อยห้าสิบพูดผิด แคนเซิล แคนเซิลราคาเมื่อกี้
โอ้โต๊ะตลอดเลย
แคนเซิลราคาเมื่อกี้ จบจบ โดนด่าเลย
ขายของไม่จำราคาหรอก
จบจบจบโดนด่าเลย หกร้อยห้าสิบ อุ้มตับไปไหนแล้วเมื่อกี้ อุ้มตับได้มาหนึ่งเหรียญโอ้โหทองละครั้ง
ในตู้ไงวางในตู้ให้เห็นไหม
สีใหม่แม่ง
เออกำลังจะจดยอด
อันนี้ซีนไม่สวย
ของขึ้นตลอด
วางไว้ตรงไหนตู้เธอ
เห็นไหมเธอที่รักเห็นเปล่านะตรงกล่องเหลืองน่ะกล่องเหลืองตรงเจริญพรมันมีอุ้มทรัพย์อยู่องค์เดียวน่ะ ไม่ได้ไม่ได้ตีกันนะพี่มันเป็นการบรอกเสียงดัง
ได้มา ของเพิ่ง ได้มาเมื่อวานนะครับ ทองระฆัง ทองระฆัง อมทรัพย์อันนี้สร้าง น้อยที่สุดนะรุ่นแรกนะครับที่สร้างนะทีมงานนี้ นะครับ เอาชื่อหลวงพ่อมาตั้งเป็นชื่อรุ่นนะครับหลวงพ่อชอุ้มเขามาเป็นอุ้มทรัพย์อุ้มเงิน อุ้มทองอุ้มล่างอะไร
อันนี้หมดแล้ว
นะครับเนื้อทองระฆัง อุ้มทรัพย์เจริญพร อยากได้อุ้มเงินก็ถามมานะครับ อุ้มเงินมียังมีเหลือเหลือนะครับรายการสีจะเอาแบบสีอะไรนะ อ่า อุ้มเงิน เหลือแบ่งให้นะ ชอบแบบไหนงานหน้ากงหน้ากากมีให้นะครับ แต่ ลงยาก็จะถูกเอ้ยอันนี้อันนี้เดี๋ยวขอลุ้นหวยงวดนี้วันนี้นะ
เดี๋ยว
วันนี้ลุ้นหวยนะครับ รายการที่สิบเจ็ด ลุ้นเหรียญทองคำนะครับ มีสองเหรียญนะครับมีรายการนี้กับรายการอะไร
นี่ของเธอไว้ที่หลังก็ได้ลองเช็คที่ของเธอจะเหลืออะไรมั่ง
อันนี้คือ รายการ ลุ้นเนื้อทองคำ วันนี้ งวดประจำวันนี้นะเหรียญต้องลุ้นเหรียญทองคำเนื้อเนี่ย ขออนุญาตขออนุญาต ใครชอบปลาละเลื่อนนะครับทักถามได้นะเสมายังแกะหมดแล้วนะ ผมแกะหมดแล้ว ถ้าพี่อยากได้บูชาพี่ก็ นี่นะแกะหมดแล้วทุกเหรียญ แต่อยู่ซีนเดิมนะไม่ได้ออกจากซีนนะครับ เนื้ออาปาก้าหน้ากากทองพระบาทเนื้อทองพระบาทหน้ากากอาปาก้านะครับ วาระเลื่อนนะครับ วาระเลื่อนธรรมศักดิ์นี่ไม่ได้สร้างบ่อยๆนะ วาระดีนะครับชอบชอบกับ ชอบก็ทักมานะครับ ทักแชทหลังบ้านได้นะ แอดไลน์ทักแชทมานะครับ สำหรับไปดูลิงก์เก่าๆนะแปะลิงก์ให้แล้ว เนื้อเงินนะครับเม็ดแตงอุ้มเงินนะครับยังมีแบ่งให้นะ เอาไปนะครับกล่องกำมะหยี่ อันนี้แกะเลขละเลขสี่เก้ามั้งเนี่ย เลขสี่สิบเก้าเม็ดแตงสวยนะ ผมแกะหมดแล้วนะ พระอยู่ที่บ้านนะแกะหมด ใครอยากได้พระปิดตาครับ ปิดตาองค์ปุ้มปุ้ยองค์เล็กนะครับหลวงพ่อชอุ้มเหมือนกันสายหลวงพ่อชอุ้มนะ อันนี้เป็นถวายวัด เหมือนกันนะครับ มีเนื้อตะกั่วอวนกับ ตะกั่วอวนกับทองแดงเถื่อนนะครับ อันนี้ก็ หกร้อยรวมส่ง นี่ครับมีซีลเดิมให้นะ นี่ สายหลวงพ่อชอุ้มนะครับ
ไอ้ว่า
ใครชอบหลวงพ่อพัดก็ทักมานะครับลงยาเขียวเหนียวซับ อันนี้หลักพันนะครับ มีเหลืออยู่สององค์สีเหลืองกับสีเขียว อันนี้เหรียญละเท่าไหร่เนี่ยกี่พันวะเนี่ย ได้มาพันกว่าบาท
อันไหนพี่คะ
สีเขียวเนี่ยสองพันนะ
เอาไปสองพัน เยี่ยมก่อนแล้วด้วยพี่อย่างดี
ไม่รู้อะ
จำราคาไม่ได้หรอกพี่มีสีเหลืองกับสีเขียวพี่เอาไปเลย
มีสองสี องค์ละสองพัน
แหมกูจะขายแต่สีกูไม่ขายของมึง
หลวงพ่อพัด
มีน้ำจิ้ม
เจริญพรสอง มีสีเขียวกับสีเหลือง เหลืออยู่สององค์แล้วเจริญพรสองเนื้อบนนะ เนื้อเงินอะ ปล่อยไปหมดแล้ว
มันดี มันดี
แบ่งไปหมดแล้วแหละ
อืม อืม อืม
ชอบรุ่นไหน สายหลวงพ่อชอุ้มหลวงพ่อพัดนะทักถามได้ วันนี้หลังอากง ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ขอโชว์แล้วกัน ใครชอบคุณแผน คุณแผนไม่เลื่อนวัดตะเคียนเลื่อนนะครับวันนี้หวยออกเอาเลขโค้ดไปซื้ออาจจะถูกหวยก็ได้นะ วันนี้สองมี ผมว่ามีสองวันนี้ วันนี้ถ้ามีสองศูนย์นะ เฮดังๆ จะออกสองศูนย์ศูนย์สองจะเอาน้ำแดงไปถวายไม่เลื่อนเก้าขวด นี่ นี่ครับ คุณแผนไม่เลื่อนแห่งวัดตะเคียนเลื่อนนะครับ
สิบ สิบ ห้าสิบ
สายวัดตะเคียนเลื่อน บูชาไปไม่ผิดหวัง ศรัทธาก็ไปด้วยกันนะครับ พระแรงไม่แรงไม่รู้อยู่ที่ศรัทธาครับ ศรัทธาก็ไปด้วยกันนะครับ ไปด้วยกันไปได้ไกล สิบคนดู
สวัสดีทุกคนจ้าอยากได้รายการไหนสอบถามได้นะ
หลวงพ่อชอุ้มหลวงพ่อพัดนะครับ ชอบหลวงพ่อไหนถามได้ จะเป็นหล่อปั๊มจะเป็นรูปหล่อจะเป็นพระเหรียญพระผงนะครับสายหลวงพ่อชุ่ม อันนี้ก็ ทรัพย์แสนล้านหลวงพ่อทองนะ ใช่ป่าวะใช่ อันนี้ลงยาขาวนะครับ ลงยาสวยนะ ทรัพย์แสนล้าน ข้างล่างเป็นพระราหูงานอากาศอีกต่างหาก นี่มีองค์เดียวนะ มีองค์เดียวนะครับ องค์เดียว แพงหน่อย เพราะเหลืออยู่องค์เดียว จำราคาไม่ได้นะ ไม่รู้ว่า วัดพังม่วงนะครับอันนี้หลวงพ่ออิฐ
อุปถัมภ์
อุปถัมภ์วัดพังม่วงสุพรรณบุรีนะครับ เป็นอยู่ในชุดกรรมการนะ องค์ยาสีนะหลักร้อยอันนี้หลักร้อยไม่ใช่
แปดร้อยห้าสิบขายไปไหมเนี่ย
อ่า
เหลือไม่กี่สีนะเหลือไม่กี่องค์แล้วองค์ละแปดร้อยห้าสิบพี่
เป็นชุบเงินนะครับ ชุบเงินนะครับชุดกรรมการ
เป็นกระไหล่เงินเนาะ
ก็ไหลเงินมั้งก็ไหลเงินเลยชุบเงินลงยาสีวันเกิดนะ
กระไหล่เงิน อะไรสักอย่างพี่แต่มันก็มีเงินเงินนั่นแหละ
เหลือสีฟ้าสีม่วงอะไรนะสีวันเกิดนะ เหลือสีส้ม สีม่วงหลวงพ่ออิฐปลุกเสกนะครับรุ่นนี้ รับผลพูนทวี องค์ละแปดร้อยห้าสิบ นี่ทเวศหลวงพ่ออิฐ แท้การันตีทุกเหรียญนะครับไม่ต้องกลัว ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะ ชอบ สายหลวงพ่อยุ่มก็ทักเข้ามาได้นะ หลวงพัดหลวงพ่อชุ่มมีเยอะนะ
เป็นไง
พระราชมงคลวชิรสาร เทพเจ้าแห่งต้นน้ำเจ้าพระยานะวัดตะเคียนเลื่อน วันที่สิบพฤศจิกายนนะครับทอดกฐิน มีกฐินกฐินหลวงพ่อชุ่มนะครับ วัตถุมงคลปีนี้เป็น
ไปร่วมบุญกฐินกันได้นะจ๊ะพระเหรียญ
เป็นอะไรรุ่นพระเหรียญรุ่นเหนือดวงนะครับงานกฐินปีนี้เป็นพระเหรียญรุ่นเหนือดวงนะครับ สร้างแค่แปดสิบเก้า ลังเองอะ แปดสิบเก้าลังนะครับ ถวายหนึ่งล้านนะครับขั้นต่ำ ถวายวัดหนึ่งล้านนะครับกฐินปีนี้วันที่สิบพฤศจิกายนนี้เนี่ย ถวายขั้นต่ำหนึ่งล้าน ตั้งต้นไว้หนึ่งล้านนะครับ โดยทีมงานเพชรราชพฤกษ์ นี่ครับเจริญพร อ๋อนี่เจริญพรล่างสร้างน้อยกว่าครับ มีเหรียญโชว์นะไม่ต้องถามนะครับไม่มีราคา เพราะสร้างน้อย บนล่างสร้างพร้อมกันนะครับแต่ล่างสร้างน้อยกว่า ล่างนี้สร้างอย่างละเก้าองค์หรือยี่สิบเก้าองค์จำไม่ได้ละ ต้องดูบรรยากาศ
อาจารย์ชุดกรรมการธรรมดา
ธรรมดา มีเลี่ยมเก็บผิวไว้ละ
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วพี่
จำไม่ได้ละ
ขอโทษที เดี๋ยวบินเธอนี่แหละ เดี๋ยวบินให้ใหม่
ถามได้เด้อ สิบเอ็ดคนดูปวดคอเลยเนี่ย คุยกับพี่นาน
ทำงานบ้างเถอะ ทำงานบ้างเถอะ
ชอบแบบไหนก็ทักแชทหลังบ้านนะบางคนเขาไม่ค่อยคุยหน้าบ้านนะเขาทักหลังบ้านมา ชอบรายการไหนก็ทักมานะ บางคนก็กลัวเมียรู้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
กลัวเมียรู้ว่ามาปิดพระ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ชอบรุ่นไหนทักมานะครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สายวัดตะเคียนเลื่อนอะทักมาได้ มีของ ทุกรุ่น
สี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
นี่แต่อุ้มซับนี่มีน้อยนะครับ
แปดสามสิบสามสิบสอง
ขออภัยเลย ราคาจะสูงหน่อยนะอุ้มซับเพราะผม ไม่ทันนะครับรุ่นนี้ เข้ามาไม่ทัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบแปดสามสิบสามสอง
แต่รุ่นอื่นนะมี เจริญพรนี่มีเยอะ
สามสอง สิบยี่สิบ
หลวงพ่อพัด มีเยอะมาก ชอบกระทัก แค่นี้แหละ บุยบุย
บวกสิบ
ไว้ไหนวะเนี่ย
บวกเจ็ดบวกหกบวก หกบวก ห้าบวก บวกเจ็ดบวกหกบวก เจ็ดบวก หกบวกห้าบวก หกสิบเอ็ดไงยี่สิบบวกเจ็ดบวกหกบวก เจ็ดบวกสิบหกบวก ห้าบวกหกสิบเอ็ด
โอ้ยวันละ ชอบแบบนี้หรือชอบแบบไหนชอบอะไรก็ทักมานะจ๊ะ สายวัดตะเคียนเลื่อน สายวัดห้วยด้วน
ชุดกรรมการเหลือเจ็ดชุด
ชุดกรรมการ
มึง มึงจะเก็บกี่ชุดกรรมการหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะ
เหนือดวงนะครับพระ
รับพระสามเหรียญหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่าจะส่งบ้านละห้าสิบบาท
รุ่นเหนือดวงหนุนดวงนะครับหลวงพ่อชอุ้มนะ พระออกประมาณวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับใครอยากได้นะครับ เอาไปรายการมา
เออฉันลืมลงบินให้เธอฉันขอโทษเธอเอาไปแค่สองชุดพอเหลือห้าชุด
ใครจะเอานะครับงานกฐินปีหกเจ็ดชุดกรรมการ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท
มันไม่มีบินเธอเลยฉันลืมลงบินเธอเลยคุณ
เอาไปนะครับทักแชทมานะครับ ราคาบวกเลยนะ
เหลือห้าชุดแล้วจ้ะ
เหลือห้าชุดนะครับ
ตอนแรกเหลือเจ็ดตอนนี้เหลือห้าแล้วจ้า
พระออกประมาณวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับ เพราะว่าทอดกฐินวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับงานกฐินหลวงพ่อชุ่มนะครับ ชุดกรรมการ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับรับพระสามองค์มีรุ่นหนุนดวงเป็นเหรียญหนุนดวงหนึ่งองค์แล้วก็เหนือดวงสององค์
เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะพี่เหรียญบาทน้ำมนต์กลมๆหนึ่งเหรียญนะจ๊ะ
แล้วก็เนื้อ สาม เค องค์หนึ่ง อาจจะลุ้นโอ้โหรายการพิเศษอ่ะ คุ้มนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าราคาจองแต่บวกแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
คุณเก็บแค่นั้นพอแล้ว
บวกไปแค่ห้าร้อย ใครอยากได้นะครับ แต่ถ้าลุ้นรายการลุ้นเอาสามร้อยห้าสิบนะครับ ใครอยากจะลุ้นทำบุญกฐินรุ่นเหนือดวงนะครับ เอารุ่นละสามร้อยห้าสิบพระออกมาที่สิบพฤศจิกายนนะครับ มาใครจะเอานะครับทักมา
จำนวนเธอเอากี่เหรียญสองเหรียญนะเต็มแล้วนะ
ไปเปล่า
เอาอยู่ที่เรา
นี่นะ เหนือดวงนะครับนี่ครับ หลวงพ่อชอุ้มนะครับทอดกฐินวันที่สิบพฤศจิการับพระประมาณสิบหลังสิบพฤศจิกาไปแล้วนะ นี่ครับ ชุดกรรมการ ขอเป็น พันห้าร้อยห้าสิบนะครับ รับพระสามเหรียญ นี่ครับ จะมีบาทน้ำมนต์หนุนดวงหนึ่งองค์ จะอยู่ในชุดกรรมการเท่านั้นนะครับ หนุนดวงนะครับ นอกนั้นเป็นเหนือดวง สามกษัตริย์ และอาจจะมีเหรียญพิเศษนะ ชุดกรรมการเก้าร้อย พันห้าร้อยห้าสิบบวก ขอบวกเป็นพันห้าร้อยห้าสิบ อันนี้รุ่นโชค เอาไปสามร้อยห้าสิบนะครับ นี่นะครับ ทอดกฐินวันตะเกียบเริ่มวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับ ใครอยากได้รุ่นละสามร้อยห้าสิบ รุ่นละสามร้อยห้าสิบ แต่ถ้า ชุดกรรมการขอพันห้าร้อยห้าสิบนะ เงินหน้ากากทองคำ ใครจะเอาก็ขอบวกนะ เหลือเหรียญนึงเปล่าวะ
ใช่
หน้ากากเงินหน้ากากทองคำอ่ะ
แปดพันห้าร้อยบาทจ้ะ
เนี่ยเงินหน้ากากทองคำ ไปลุ้นสี่รายการนะ
ใช่
แปดพัน
ได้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 มาแปดพันขอห้าร้อยจ้ะ
อันนี้
ได้มาแปดพันขอห้าร้อย
ทั้งหมดสร้างแค่สามสิบเก้าองค์นะครับเนี่ย
ใช่พี่
เงินหน้ากากทองคำสร้างสามสิบเก้าองค์ เอาไปลุ้นหน้ากากลงยาแดงลงยาเขียวลงยาฟ้าแล้วก็ ลุ้นเนื้อเงินหน้ากากทองคำ สิบหกองค์ อ๋อเนื้อเงินหน้ากากทองคำสิบหกองค์แล้วก็ไปลุ้นลงยาแดงลงยาเขียวลงยาฟ้านะครับ เอาไปพันห้าร้อยห้าสิบบาท
แปดพันห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งจ้าต่อหนึ่งรายการ
เออ นะครับเหนือดวงวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับ
แต่ถ้าพี่
ถ้ารายการลุ้นนะครับเหลือไม่กี่ลุ้นนะ
ไม่ ฟ้าบอกด้วยถ้าพี่เขามีรายการอื่นรวมด้วยก็หักค่าส่งไปในนั้นเลย
อืม รายการลุ้น เหลือไม่กี่ สามร้อยห้าสิบนะครับพระออกสิบพฤศจิกายนนะ ทักแชทมาได้นะแอดไลน์ทักแชทนะครับไปดู
ค่าจะส่งหักออกไปหนึ่งร้อยบาทเอ้ยค่าจะส่งหนึ่งร้อย
เออ ไปดูแปะลิงก์เอานะ
ค่าจะส่งหนึ่งร้อย
เนี่ยเหนือดวงหลวงพ่อชุ่มนะครับ รูปแบบเหรียญจะเป็นแบบนี้นะ ด้านล่างเหนือดวง เหรียญ เหนือดวงนะครับ เป็นงานบุญด้วยนะบุญใหญ่กฐินนะครับปีหกเจ็ด แล้วเป็นพระเหรียญปีแรกนะครับที่สร้าง พระเหรียญของทีมงานนี้นะครับปกติสร้างพระผง ชอบแบบไหนเก็บแบบนั้นนะครับ
เราร่วมเป็นเจ้าภาพหนึ่งล้านบาทนะพี่มาร่วมเป็นหนึ่งในหนึ่งล้านกับเรานะ
ปวดหลัง โอ้ยยืนนานปวดหลัง นี่นะ เหนือดวง งานกฐินนะครับ
บอกไปแล้ว
รายการลุ้นเหลือไม่เหลือไม่ถึงสิบยี่สิบลุ้นนะเอาไปสามร้อยห้าสิบนะ ลุ้นเนื้อเงินลุ้นโอ้โหมีหลายเนื้อนะครับนวะ แต่ถ้าชุดกรรมการพันห้าร้อยห้าสิบ ชุดกรรมการเหลืออยู่ห้าชุด นะครับแล้วพระสามเหรียญเงินเงินหน้ากากทองคำเหลือหนึ่งเหรียญ ดังนั้นเต็มหมดแล้วนะครับ การเหลืออยู่ห้าชุด นะครับแล้วพระสามเหรียญเงินเงินหน้ากากทองคำเหลือหนึ่งเหรียญ สร้างแค่แปดสิบเก้าลัง
รายการลุ้นเหลืออีกประมาณห้าสิบลุ้นนะพี่ไม่ขาดไม่เกินประมาณนี้
เออ สร้างแปดสิบเก้าลังนะครับงานบุญใหญ่
ขอเช็คก่อนนะจ๊ะ หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
ยี่สิบสี่นาทีผ่านไป
สองสามสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสิบสาม สิบสี่ลบสิบสามเหลือหนึ่ง สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ได้ทั้งบุญได้ทั้งพระ
อันนี้อีกอันนี้เหลืออย่างละหนึ่งนี่เอาไว้เผื่อขาดเกินนะเธอเนาะ
อืม
เหลือยอดหลุดเนาะ ตอนแรกจะให้ไอ้หมาอีกสักองค์หนึ่งไม่น่าจะพอแล้ว อืม
โอเคเด้อ ไปเลยเด้อ